สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆ คนนะครับ ทั้งใน YouTube แล้วก็ Facebook นะครับทุกคน ถ้าคนไหนเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 28 กรกฎาคม 2568 นะครับ และผมก็เชื่อว่ามีใครหลายคนเนี่ยหยุดงานนะครับ และบางคนก็อาจจะมี OT นะครับ ยังไงผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคน ตั้งใจทำงาน แล้วก็สู้งานเพื่อตัวเราแล้วก็อนาคตของเรานะครับ และวันนี้ผมเองก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มีเรื่องเล่าของคนที่หมดจากความเสี่ยงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมดจากหวย จากการพนัน หรือการพนันชนิดอื่นๆ นะครับ และวันนี้ผมเองก็จะมีเรื่องเล่าของน้องผู้หญิงสองคนนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายแบบคร่าวๆ ให้ทุกคนฟังดังต่อไปนี้นะครับ ก็คือน้องผู้หญิงคนแรก น้องอ่ะติดพนันสล็อตนะครับ ซึ่งคนที่แนะนำให้น้องเล่นก็คือแฟนของน้องเองนะครับ โดยแฟนของน้องเนี่ยเขาเล่นให้น้องดู เล่นนิดๆหน่อยๆ 100 200 ก็พอ แล้วตัวของน้องเองก็อยากลองนะครับ พอได้ลองแล้วก็ติดใจอะไรประมาณนั้น แรกๆ มันก็หลอกให้ได้ แต่พอนานๆ ไปนะครับ น้องเสียน้องก็ตาม แล้วก็ได้หมดเป็นแสนในแต่ละครั้งนะครับ น้องบอกกับผมว่าน้องหวนพนันมาสามครั้ง เก็บเงินได้ทุกครั้ง วงเล็บได้เป็นแสนนะครับ แล้วก็เสียทุกครั้ง รวมถึงครั้งล่าสุดด้วยนะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไง เดี๋ยวพวกเราทุกคนน่ะไปรับฟังได้ ส่วนน้องคนที่สอง สุดยอดเลยครับ ใครเคยเล่นหวยบ้าง ตัวของน้องผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่ชอบเล่นหวยมาก ในครั้งก่อนเลยเป็นคนชอบซื้อลอตเตอรี่กับเล่นหวยใต้ดิน ซึ่งในปี 2567 นะครับทุกคน น้องผู้หญิงคนนี้ฝันเห็นเลขทะเบียนรถของตัวเอง อาจจะฝันเห็นสมมตินะครับ 123 แล้วก็จัดเต็มที่เลย ซื้อหลายเจ้ามาก หมดเงินไปหลายพัน ตามที่น้องเล่าให้ผมฟังนะครับ แล้วปรากฏว่าก่อน 4 โมงเย็นนะครับ ก็คือรางวัลที่ 1 ออก น้องถูกหวย 3 ตัวตรงนะครับ ได้เงินเกือบ 1 ล้านบาทนะครับทุกคน ขาดอีกไม่กี่พันเอง แล้วหลังจากนั้นน้องก็ได้นำเงินบางส่วนไปซื้อทอง 2 บาท ส่วนที่เหลือก็ฝากไว้ในบัญชีนะครับ แล้วหลังจากนั้นน้องผู้หญิงคนนี้ก็ได้เล่นหวยหนักมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลอตเตอรี่ หรือหวยใต้ดิน ในงวดอื่นๆนะครับ หลังๆมาไม่ถูกเลยนะครับ และจุดเกิดเหตุของเรื่องนี้ก็คือ น้องผู้หญิงคนนี้ได้ไปรู้จักหวยลาวนะครับ ทุกคน ทุกคนรู้จักหวยลาวไหม ตามที่น้องเล่าให้ผมฟังก็คืออาทิตย์หนึ่งออก 3 วันก็คือจันทร์พุธศุกร์ น้องเล่นทุกวัน แล้วก็เล่นหนักมาก มีบางเดือนนะครับ หมดประมาณ 150,000 นะครับทุกคน เงิน 150,000 เยอะหรือไม่เยอะก็ลองคิดดูนะครับอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวของน้องผู้หญิงคนแรกก่อน แล้วก็ตามด้วยน้องที่ดวงมหาเฮงถูกหวยเกือบ 1 ล้านบาท แต่เงินไม่เหลือไปพร้อมๆกันนะครับ หนูอายุ 34 ปีค่ะ มีลูก2 คน และถ้าถามว่าชีวิตพังเพราะอะไร คำตอบก็คือสล็อตสาวถ้ำหนูไม่รู้จักการพนันเลยค่ะ จนมีแฟน แล้วแฟนเป็นคนสอนให้เล่น ตอนแรกเขาเติม 100 บาท เล่นเบสละ 1 ถึง 2 บาท หนูก็นั่งดูนั่งลุ้น พอลองเล่นเองก็สนุก จากวันแรกแค่ลองกลายเป็นเล่นทุกวัน โดยเฉพาะในปี 2565 หนูเล่นทุกวันจริงๆค่ะ วันไหนไม่ได้เปิด คือเหมือนขาดอะไรไปสักอย่าง เติมเงินแบบไม่รู้ตัว จากแค่100พอเสียก็เติมใหม่ จากหลักร้อยกลายเป็นหลักพัน จากหลักพันกลายเป็นหลักหมื่น เดิมพันขยับวันละ 4,000 ถึง 6,000 บาท บางวันก็หมดตัวแบบไม่มีเหลือเลยค่ะ หนูไม่รู้ว่าอะไรผลักให้ตัวเองเล่นขนาดนั้น บางทีมันก็แค่อยากเอาคืน บางทีมันก็แค่อยากได้อีกหน่อย แต่ทุกครั้งที่คิดแบบนั้น หนูก็หมดทุกทีค่ะ หนูหมดตัวไปตั้งแต่ปลายปี 2565 เหลือแต่หนี้ไม่มีเงินเก็บ เหลือแต่ความเครียดกับลูก2 คน ที่รอข้าวเย็นอยู่ที่บ้าน หนูใช้เวลาเกือบ2 ปีในการเริ่มเก็บเงินใหม่ พอถึงปี 2567 หนูก็เริ่มมีเงินเก็บอีกครั้ง เก็บแบบกลัวๆกล้าๆไม่กล้าแตะ จนได้มาสักก้อนหนึ่งเป็นแสน ตอนนั้นบอกตัวเองแล้วว่า จะไม่กลับไปไม่แตะไม่เปิด ไม่เข้าเว็บพนัน ไม่ลุ้นอะไรอีกแล้ว แต่สุดท้ายก็กลับไปเล่นอีกค่ะ หนูเริ่มทีละนิดทีละนิด กะว่าได้ถอนแล้วจะหยุด ได้สัก100 200ก็จะพอ แต่พอเริ่มแตกบ้าง มันก็ล่อใจ จากถอนน้อยกลายเป็นไม่ถอน จากลุ้นเบาๆ กลายเป็นขออีกหน่อย พอเข้าช่วงเดือนตุลาคมปี 2567 หนูหมดเงินเก็บ 100,000 บาทในเวลาแค่ 2 วันเท่านั้นค่ะ 2 วันที่ทำลายทั้งปี จากนั้นหนูก็หยุดจริงๆ หยุดแบบไม่แตะ ไม่ดู ไม่ฟัง หยุดยาวมาถึงเมษายน 2568 รู้สึกดีมาก ใจเบา ไม่มีเว็บในโทรศัพท์ ไม่มีโอน ไม่มีเกม หนูบอกกับตัวเองเลยว่า ต่อไปนี้จะไม่กลับไปพังอีกแล้ว แต่เดือนนี้หนูพังอีกแล้วค่ะ หนูหวนมีเงินอีกก้อน เพราะเพิ่งขายของได้ หนูไม่ได้ใช้ หนูไม่ได้เอาไปเก็บ หนูเอาไปเล่นอีก ตอนแรกเหมือนเดิมเลยค่ะ เล่นน้อยๆ ถอนเร็วๆ แต่พอแตกมาบ้างนิดหน่อย ก็เริ่มหนัก แล้วสุดท้ายก็หมด หมดอีกแล้ว 100,000 บาท เงินที่หนูควรจะเอาไว้ใช้ เอาไว้ให้ลูก หนูกลับเอามันไปให้สล็อตอีกครั้ง และที่เจ็บที่สุดคือ มันคือเงินที่มาจากการขายทอง ของมีค่า เพื่อให้ลูกมีกิน แต่กลับเอาไปเล่นเองจนหมด ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ หนูอยากให้รู้ว่า หนูไม่ได้มาเล่าเพราะอยากให้ใครสงสาร หนูเล่าเพราะอยากให้ทุกคนเห็นว่า คนธรรมดาธรรมดาอย่างหนู มีลูก มีภาระ มีชีวิตจริง ก็สามารถหมดได้ แค่เพราะเกมมือถือเกมเดียว สล็อตไม่ได้ฆ่าใครด้วยมือ แต่มันดูดทุกอย่างจากคนที่ไม่ทันมันค่ะ อย่าคิดว่าเล่นนิดๆ ไม่เป็นไร อย่าคิดว่าเราเอาอยู่ เพราะหนูก็เคยคิดแบบนั้นจริงๆ และวันนี้หนูไม่มีอะไรเหลืออีกแล้ว ขอบคุณที่ฟังเรื่องของหนูค่ะ เรื่องราวของน้องสา หนูชื่อสาค่ะ หนูอายุ 35 ปี อยู่คนเดียวโสด แต่ไม่เคยอยู่ตัวเปล่า เพราะชีวิตหนูมีลอตเตอรี่และหวยลาวอยู่ทุกวัน ปี 2567 ต้นปี หนูได้โชคจากเลขทะเบียนรถตัวเอง ถูกรางวัล 3 ตัวตรง ได้เงินเกือบล้าน ซื้อหลายเจ้า เจ้าเดียวประมาณหลักแสน หนูเอาเงินนั้นไปซื้อทอง 2 บาท เหลือเท่าไหร่ฝากธนาคารไว้ วันแรกคิดว่าโชคดี วันต่อมาก็ยังเก็บไว้ดีๆ วันถัดไปใจอยากลองเล่นหวยอีกนิด เพราะเคยเล่นหวยรัฐบาลอยู่ก่อนอยู่แล้ว หลังจากนั้น หนูก็ได้รู้จักกับหวยลาว หวยรัฐของลาวที่ออกรางวัลทุกวันจันทร์พุธศุกร์ และต่อมาเพิ่มเป็น 5 วันต่อสัปดาห์ ก็คือจันทร์ถึงศุกร์ มันทำให้หนูเหมือนจับลอตเตอรี่มือสองทุกวัน ลุ้นได้บ่อยกว่าหวยรัฐบาลไทย เกมแห่งแรงลุ้น แรงคาดหวัง มันดึงหนูเข้าไปแบบไม่รู้ตัว หนูเริ่มเล่นเบาๆ ก่อน งวดละ 10 งวดละพันก็มี แต่พอเสียมันก็เติมวันละหลายครั้ง เหมือนม้วนโทรศัพท์คือชีวิต หนูเคยเสียหนักสุดเดือนหนึ่งถึง 150,000 บาท หนูมองบัญชีแล้วแทบใจสลาย เพราะเงินที่หนูคิดว่าปลอดภัย กลายเป็นทุนในการเสี่ยง ตอนนี้เงินในบัญชีของหนูเหลืออยู่ 6,700 บาท จากเงินนับล้านเหลือแค่นี้จริงๆ ค่ะ หนูเก็บไว้ก็หมด หนูเล่นใหม่ก็หมดอีก ช่องถอนไม่มีช่องเก็บ เหมือนไม่มีจุดพักใจ หนูเครียดมาก แบบไม่รู้จะทำยังไงต่อ ไม่รู้จะบอกใคร ไม่อยากให้คนรู้ หนูเป็นคนสตรอง แต่วันนี้เหมือนล้มทั้งยืน รู้สึกเหมือนสามล้อถูกหวย รู้สึกเหมือนเป็นผู้โชคดีทั้งชีวิต แต่สุดท้ายไม่มีอะไรเหลือเลย ขอบคุณทุกคนที่รับฟังเรื่องของหนูค่ะ หนูไม่ได้เล่าเพราะอยากให้ใครสงสาร แต่หนูอยากให้ทุกคนเห็นว่า แค่โชคชั่วครั้งชั่วคราว มันไม่เท่ากับชีวิตที่พัง หวยไม่ใช่ทางรวย แต่เมื่อมันเริ่มบ่อยกว่าเดือนละสองครั้ง มันกลายเป็นเครื่องมือดูดเงินอย่างเงียบๆ อย่าหลงคิดว่าโชคเป็นถาวร เพราะบางคนรอบแรกได้ รอบสองหมดตัว รอบสามอาจหมดทั้งชีวิตก็ได้ ถ้าคุณยังไม่หมดตัว หยุดไว้ตั้งแต่ต้น อย่ารอจนเหลือแค่หลักพันแบบหนู คนที่ได้รับโชค ไม่ได้แปลว่าต้องได้ตลอดไป ขอบคุณนะคะที่ฟัง และขอโทษที่มาช้าไปหน่อย หวังว่าเรื่องนี้จะช่วยให้ใครอีกหลายคนหยุดก่อนสายเกินไป จบลงแล้วครับ เรื่องราวของน้องผู้หญิงทั้งสองคน ยังไงผมก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ สู้ต่อไปนะครับ ทุกปัญหามีทางออก ทุกปัญหามีทางแก้ ไม่มีคำว่าสายสำหรับคนที่เริ่มต้นใหม่นะครับ อย่าโลภนะครับ เราต้องทำงาน ทำงานได้แน่ๆ นะครับ แล้วก็ต้องตัดองค์ประกอบ 3 อย่างออกไปให้ได้นะครับ ก็คือเพื่อน ถ้าเห็นเพื่อนเล่น เพื่อนชวน สมมติว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีก็อย่าไปยุ่งนะครับ อย่าไปให้คำแนะนำ อย่าไปรู้จัก เดินหนีนะครับ แล้วต่อมาก็คือเวลาว่าง เวลาว่างเป็นโรงละครแห่งความชั่วของนักพนันนะครับ เราต้องเอาเวลาว่างไปทำกิจกรรมนะครับ และข้อสุดท้ายก็คือยอดเงินในบัญชีนะครับ ถ้าวันนี้เราเป็นผู้ประสบภัยหรือล้มเหลวในการใช้แอปแล้ว เราก็พยายามห่างจากแอปธนาคารไว้ ให้คนอื่นดูแลเรื่องเงินแทนนะครับ แล้วก็ใช้จ่ายวันต่อวัน อย่างเช่น ใช้จ่ายวันละ 100 หมดแค่นี้เราก็พอแค่นี้นะครับ ถ้าเรามีเงินเยอะๆ ก็มีโอกาสที่จะเป็นช่องทางในการเข้าไปเล่นพนันออนไลน์นะครับ โอเคนะครับ ผมต้องขอจบคลิปเรื่องราวของน้องผู้หญิงสองคนไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผม สวัสดีครับ